BaNANA Top 10 คลิปนี้ขอเสนอ 5 มอนิเตอร์ LG น่าใช้เล่นเกมทำงานได้หมด ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เข้าสู่เดือนเมษายนกันแล้วนะครับ ทาง BaNANA ก็ยังคงมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากนักช็อปกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเดือนนี้นะครับก็มีทั้งสมาร์ทโฟน DIY และอุปกรณ์ไอทีอื่นๆ ลดเยอะแยะไปหมดเลย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ลดจนทีมงาน BaNANA Top 10 เนี่ย จะนิ่งเฉยปล่อยผ่านไปไม่ได้ นั่นก็คือมอนิเตอร์จากค่าย LG ที่ขนมาลดจัดหนักกันทุกรุ่น ทั้งสำหรับเอาไว้ทำงานสำหรับเล่นเกมมีครบๆแต่หากจะให้เพื่อนๆมานั่งเลือกกันเองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลากันเป็นวันๆแหละครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ย BaNANA Top 10 คลิปนี้ขออาสาเลือก 5 มอนิเตอร์ที่คุ้มค่ามาแนะนำแบบเน้นๆ รับรองการใช้งานแบบครอบคลุม ซึ่งจะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย LG 24 MP 400B เริ่มที่ตัวจอตัวแรกครับสำหรับสายทำงานในราคาเบาๆกับ LG 24 MP 400B จอ panel แบบ IPS ความละเอียด Full HD 1920 x 1080 ขนาดใหญ่ทำงานเต็มตาที่ 23.8 นิ้ว ที่มากับดีไซน์แบบไร้ขอบ 3 ด้านทำให้มีพื้นที่ทำงานเยอะขึ้น แต่ดีไซน์ดูพรีเมียมมากๆ สามารถทำงาน 2 จอได้ แบบเกือบจะไร้รอยต่อเลยทีเดียว พร้อมกับมีตัวปรับความเอียงจอได้ตามลักษณะการมองของเรา แต่ก็ไม่ต้องห่วงว่าปรับมุมจอแล้วสีภาพจะผิดเพี้ยนนะครับ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยี IPS ที่เน้นประสิทธิภาพของจอ LCD ทำให้เพื่อนๆ สามารถทำงานโดยจะมองมุมไหน สีก็ไม่มีเพี้ยนเลยครับ และจอนี้ที่บอกว่าเหมาะกับสายทำงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานทั่วไปหรืองานออกแบบง่ายๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามีค่าสี DCI P3 สูงถึง 95% เลยทีเดียว แต่สำหรับสายดูหนังหรือเล่นเกมครับไม่ต้องกังวลไปเลย จอนี้นะครับก็สามารถเล่นเกมได้ เพราะมีค่า refresh rate ที่ 75 Hz ก็เล่นเกมได้ frame rate ไหลลื่น และยิ่งใครที่จะเอาไปต่อกับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถใช้เทคโนโลยี AMD FreeSync เราก็จะได้สัมผัสกับการเคลื่อนไหวที่ราบลื่น ไร้รอยต่อ ภาพของเกมมีความละเอียด แก้ปัญหาภาพขาดหรือภาพกระตุกได้อย่างดีเยี่ยมจริง ๆ เลยครับ เพื่อนๆที่อยากได้จอไว้ทำงานออกแบบเล่นเกม ดูหนัง ราคาเบาๆ ก็แนะนำตัวนี้ไปได้เลย LG 24 MP 400B ราคา 4,590 บาท LG 29WK600W ต่อด้วยรุ่นที่ 2 ครับ ที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีกกับจอที่ครอบคลุมสุดๆ ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานตัดต่อเล่นเกมคอนโซล หรือจะเอาไว้ดูหนังดูซีรีส์กับ LG 29WK600W ที่ใช้ Panel IPS ขนาด 29 นิ้ว ที่มากับอัตราส่วน 21:9 แบบ Ultra Wide ความละเอียด 2560 คูณ 1080 ทำให้จอกว้างขึ้น มีพื้นที่ทำงานเยอะ ใครจะเอาไว้ทำงานตัดต่อ ต้องการพื้นที่วางไทม์ไลน์เยอะๆ ก็ตอบโจทย์สุดๆ แถมทำงานก็ไม่ต้องกลัวสีไม่ตรงครับ เพราะมาพร้อมกับค่าสีแบบ sRGB ถึง 99%ด้านเรื่อง Entertain ถือว่าทำได้เยี่ยมเลยครับสำหรับสายดูหนังดูซีรีส์ที่อยากได้ภาพคมชัด สีสันตรงเต็มตา เพราะว่าจอตัวนี้ครับรองรับ HDR10 ได้ contrast ที่ละเอียดคมชัด จอภาพแสดงสีขาวที่สว่างกว่า และสีดำที่ดำสนิทเรียกได้ว่าได้อรรถรสในการดูหนังอย่างเต็มที่เลย ส่วนเรื่องการเล่นเกมครับ แม้ว่าจะไม่ใช่จอที่มี refresh rate สูง ๆ อย่างจอ gaming ก็จริง เพราะจอตัวนี้เนี่ยมี refresh rate ที่ 75 Hz และมีค่า response time ที่ 5 millisecond เท่านั้น ต่อเล่นเกมกับพวกคอนโซลอย่าง Xbox Nintendo Switch หรือว่า PlayStation เนี่ยก็เหมาะอย่างยิ่งเลยแหละครับ เพราะ refresh rate ที่ให้มาเนี่ยบอกได้เลยว่าพอเหลือ ๆ แต่ถ้าถามว่าต่อเล่นเกมคอมพิวเตอร์ได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้เหมือนกันครับ แต่อาจจะไม่เหมาะกับเกมแนว FPS ที่ต้องการ frame rate เยอะๆ แต่ก็กลบจุดนี้ด้วย AMD FreeSync ที่ลดอาการภาพขาด และการกระตุกมาที่พอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างครับ บอกได้เลยว่าให้มาแบบครบๆ จบมากๆ ทั้ง HDMI 2.0 2 พอร์ต Display Port 1 พอร์ต และยังมีช่อง AUX 3.5 ไว้เสียบหูฟังอีกด้วย หรือใครนะครับที่ไม่อยากใช้หูฟังเนี่ย จอตัวนี้ก็มีลำโพงขนาด 5 วัตต์ให้มาด้วยเช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นจอที่ครบเครื่องราคาประหยัดจริง ๆ เลย LG 29WK600W ราคา 7,500 บาท LG UltraGear 27GN750B พูดถึงจอทำงานกันไปแล้วนะครับ 2 รุ่นเลย คราวนี้เนี่ยขอยกตัว gaming มาแนะนำกันบ้างดีกว่ากับ LG UltraGear 27GN750B ที่เกมเมอร์ต้องสู้ฮกให้กับจอตัวนี้เลย เป็นจอ gaming ที่มาพร้อมกับจอ Panel IPS ความละเอียด Full HD 1920 x 1080 ขนาด 27 นิ้ว มี refresh rate ที่สูงเกินราคาที่ 240 Hz และมีค่า response time เพียงแค่ 1 millisecond เท่านั้นทำให้การเล่นเกมจัดเต็ม คมชัด สีสันสวยสด เล่นเกม shooting ก็รีด frame rate ได้ไหลลื่น ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ยังรองรับเทคโนโลยี NVIDIA G-Sync และ AMD FreeSync ที่สามารถเชื่อมต่อกับการ์ดจอค่ายต่างๆทำให้ได้ภาพเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลหมดปัญหา Screen Tearing และภาพเบลอขณะเปลี่ยนมุมกล้องอย่างรวดเร็ว เล่นเกมได้อย่างเพลิดเพลินยิ่งขึ้น และยังมีฟีเจอร์ที่ทำให้การเล่นเกมดีมากขึ้นอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Action Sync ทำให้เห็นศัตรูแบบ Real Time Black Stabilizer ทำให้เห็นศัตรูในที่มืดได้ดี และมีฟีเจอร์จุดตัดทำให้เล็งเป้าได้ดียิ่งขึ้น นอกจากจะเล่นเกมแล้วนะครับ จอตัวนี้ยังเหมาะกับการทำงานออกแบบ ไม่ว่าจะเกลี่ยสีภาพออกแบบโลโก้หรือตัดต่อ เพราะจอเนี่ยมีค่าสี sRGB สูงถึง 99%จึงให้สีที่แม่นยำ มีมิติแยกเฉดสีได้ถูกต้อง ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับก็ทำออกมาได้ดี เป็นจอที่มีดีไซน์มาแบบไร้ขอบ 3 ด้าน จะสูงจะก้มจะเงย จะแนวตั้ง หรือจะแนวนอนก็ปรับได้หมดเลยครับทำให้การทำงานและเล่นเกมนั้นลดอาการเมื่อยล้าไปได้เยอะเลยทีเดียว ด้านพอร์ตนะครับการเชื่อมต่อก็ให้มาแบบครบๆ จัดเต็มกับ HDMI 2.0 2 พอร์ต Display Port 1 พอร์ต USB 3.0 2 พอร์ต และ AUX 3.5 อีก 1 พอร์ตใครที่เป็นคอเกมนะครับกำลังมองหาจอ gaming ดีๆ ราคาถูกๆ เน้นเล่นเกมและทำงานก็จัดตัวนี้ไปได้เลย คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม LG UltraGear 27GN 750B ราคา 8,900 บาท LG UHD 32UN 500W มาที่จอตัวต่อมาครับ กับจอระดับท็อปของ LG ที่เหมาะกับการดูหนังดูซีรีส์อย่างแท้ true กับ LG UHD 32UN 500W จอที่มีความละเอียดระดับ 4K เพียงหนึ่งเดียวใน list นี้ ตัวจอมากับจอ panel VA ขนาด 31.5 นิ้ว ที่เหมาะกับการดูหนังเล่นเกม เพราะมากับความละเอียดระดับ 4K 3840 คูณ 2160 แถมยังรองรับค่าสี DCI-P3 สูงถึง 90%และรองรับ HDR10 อีกด้วย ทีนี้นะครับก็ไว้ใจเรื่องสีสันได้เลย ว่าเราจะได้ดูหนังที่สีสดภาพชัดคมกริบ ส่วนเรื่องเล่นเกมนะครับก็ถือว่าเป็นจอที่เล่นเกมได้ดีมากๆ แต่อาจจะติดที่มี refresh rate แค่ 60 Hz อาจจะไม่เหมาะกับเกมแนว shooting นะครับ แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม ก็ต้องตอบว่าเล่นได้เหมือนกันครับ เพราะตัวจอเนี่ยมีฟีเจอร์อื่นๆ มาทดแทนอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น AMD FreeSync Dynamic Action Sync Black Stabilizer เหมือนจอ gaming ตัวอื่นๆ ใครเอาไปต่อเล่นเกมพวกคอนโซลที่รองรับ 4K เนี่ยรับรองว่าฟินสุดๆ ด้านการออกแบบก็จะเป็นจอแบบไร้ขอบ 3 ด้านครับ จอมีความบาง ขาตั้งเป็นแบบ one click ติดตั้งได้อย่างง่ายดาย ตัวหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สามารถปรับเอียงได้อย่างอิสระ เพื่อตอบโจทย์การใช้งาน และที่สำคัญเนี่ยตัวจอยังมีลำโพงแบบ Max Audio ติดมาให้ด้วย เรื่องเสียงรับรองว่ากระหึ่มแน่นอน ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี HDMI 2.0 2 พอร์ต Display Port 1 พอร์ต และ AUX 3.5 อีก 1 พอร์ต LG UHD 32UN ถือว่าตอบโจทย์เรื่อง Entertain ทั้งภาพและเสียง ใครหาจอไว้ดูหนังเล่นเกมระดับ 4K ตัวท็อปๆก็ต้องตัวนี้เลยครับ LG UHD 32UN 500W ราคา 12,900 บาท LG UltraGear 32GP 850B ปิดท้ายกันด้วยหน้าจอของ LG ด้วยตัวท็อปอีกสักตัวแล้วกัน ต้องบอกว่าเด่นมากในเรื่องเล่นเกม ถือว่าซื้อไปคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ กับ LG UltraGear 32GP 850B จอตัวนี้เนี่ยเป็น panel แบบ Nano IPS ที่แสดงช่วงสีได้กว้างกว่าจอ IPS ทั่วๆไป และยังสามารถช่วยปรับแสงให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับค่าสี DCI P3 สูงถึง 98%และรองรับ HDR10 มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 31.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ 2K 2560 คูณ 1440 มี Response Time เพียงแค่ 1 millisecond Refresh Rate 165 Hz แต่สามารถ Overclock ได้สูงสุดที่ 185 Hz เลยทีเดียว ยังไม่พอครับ เพราะยังรองรับเทคโนโลยี NVIDIA G-Sync และ AMD FreeSync ที่ทำให้การเล่นเกมนั้นไหลลื่นขึ้นไปอีก ส่วนฟีเจอร์ต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นน้องมียังไงเนี่ย รุ่นนี้ก็มีอย่างนั้นเลยครับ เอาเป็นว่าจะหาจอเล่นเกมได้ดีเท่านี้ในเรทราคานี้เนี่ยคงยากแล้วแหละ จะเกมเล็กเกมใหญ่เกมไหนก็เล่นได้สบายๆครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ด้านการออกแบบนะครับก็สวยล้ำสมกับเป็นจอเกมระดับท็อปจริงๆ ออกแบบตามหลักการยศาสตร์ครับ เพื่อประสบการณ์การเล่นเกมที่ครบถ้วน ตัวจอเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ในเวลาไม่กี่วินาที ขาตั้งปรับลดระดับ ปรับเอียง หรือจะเป็นการหมุนจะตั้งจะนอนก็ทำได้หมดครับ มีการออกแบบเพื่อให้รองรับกับการใช้งานของเราได้ทุกรูปแบบจริง ๆ เรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็มีเหมือนจอเกมทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็น HDMI 2.0 ให้มา 2 พอร์ต Display Port 1 พอร์ต และ AUX 3.5 อีก 1 พอร์ต ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมาก ๆ ครับ ใครที่กำลังมองหาจอตัวท็อปที่ใช้งานได้ทั้งทำงานออกแบบตัดต่อ ที่พื้นที่การทำงานเยอะ ๆ สามารถเล่นเกมดูหนังแบบ 2K ที่ค่าสีตรง ไม่มีเพี้ยน แถมยังรัน frame rate ได้ลื่น ๆ เหมาะกับเกมหลากหลายแนวครับ ก็บอกเลยเลยว่าจัดตัวนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน LG UltraGear 32GP 850B ราคา 17,900 บาท จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ LG น่าใช้สุดคุ้มที่ทีมงาน BaNANA Top 10 เนี่ย จัดมาให้เลือกกันแบบครบๆ ตรงตามการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ถึง 5 รุ่น ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าราคาดีมากๆ แต่ก็ต้องขอเตือนไว้สักเล็กน้อยนะครับ ว่าราคาที่ผมได้พูดไปในคลิปนี้นั้น เป็นราคาพิเศษที่ร้าน BaNANA ตั้งใจจัดให้เพื่อนๆจริง ๆ และราคาดีๆ แบบนี้นะครับก็มีระยะเวลาถึงแค่สิ้นเดือนเมษายน 2565 นี้เท่านั้น ใครที่กำลังมองหาจอดีๆ ก็อย่าคิดนานครับ ไม่งั้นเนี่ยของจะหมดเอานะครับ และจะหาว่าหล่อไม่เตือนนะจ๊ะ ส่วนใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปจัดกันได้แล้วนะครับ ที่ www.bnn.in.th รับรองถูกใจแน่นอน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอถามกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าอยากให้ผมนายโดนัทเนี่ยจัด list สินค้าอะไรมาอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมและทีมงาน BaNANA เนี่ยจะได้จัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียว และสำหรับ BaNANA Top 10 คลิปนี้นะครับหมดเวลาลงแล้ว ผมนายโดนัทต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ